ครับมา ที่การมักพ่อแม่พี่น้องน้ำมันหอยลงไป แล้วก็รสดีครับ รสดีลงไป มักได้เลยพ่อแม่พี่น้อง
มันเป็นรถเบนซ์มันวะ
มันเป็นรสเบนครับนี่ผงนัว นี่ก็ใส่หน่อยเสียบหน่อยใส่หลายเสียบหลายเหมือนกันครับ ว้าย เกียร์ตัวนี้
อ่า
ห้ามวางเลย ทำไปแล้วได้น่ะโอ้ยพิษกระปุกโอ้
โอ้พอจำเลยว่ะจอกที่ไหน
ย โอ้ยตายแล้ว
จอกคือเนี่ย
ของแท้ของแท้แล้ว
ของแท้แล้วบ่
ผงนัวครับผมพี่น้อง
เดี๋ยวไม่ได้กินแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเจ้าอ่ะ
โอ้ ใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หลายแซ่บหลายครับ
บ่ใส่เลยกับบ่แซ่บ
ใส่เลยกับปลาแซ่บครับผงชูรสปึ๊บเพิ่มความนัวครับ ไปแดง เงาลงไป
อันนี้สูตรยัง
เดี๋ยว
สูตรเสี่ยเอ็มสายแดกก็แม่นสายเลีย
สูตรสายแดกก็เป็นสายเลี่ยครับ แล้วก็เครื่องนี้เขาตำครับสมุนไพร ข่าตะไคร้ใบมะกรูด กระเทียม ครับผมพริก ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปครับ
เคาะ
เดี๋ยวครับ เล่ปะนี่ คนเลยครับ นี่เลยเขาเนื้อ
ไม่ได้เขาใกล้บ่
เขาเนื้อไก่
โอ้ แจ๋ว
ครับ มีได้เขาเนื้อมัก
อู้เป็นแต่แสบแต่ว่าหาแดกดังเออจะทำนี่ก็เป็นแต่แสบแล้ว
ไป
โอ้ทุกอย่างเคยกินแล้วของเซฟแต้มเนาะวันนี้
ใช้นี่จะว่านี่
เซฟเอ็มเนาะ
ลงมือเองเลย
เซฟเอ็ม
นี่นะครับ
ลงมือปฏิบัติการเลยเนาะ เป็นแต่แสบแต่ว่าเป็นแต่แสบของเขาอยู่
แน่นอนแล้ว นี่นะครับ
นี่นะครับ
ทิ้งไว้จะเข้าวันนี้ให้มันเข้าเนื้อครับ
นี่ครับทุกยุค 2000 ครับ วัยรุ่น ทำมาหาแดกครับ
สายแดงมันสายเลือด
ฝากนะครับสายแดกก็แม่นสายเรือ สายแดกก็แม่นสายเรือพ่อแม่พี่น้อง เสียเพราะได้มามันขาดเองนะครับผมจงใจเพราะว่าผมมันคนอินดี้สายแดกก็แม่นสายเรือ
นี่
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ทืบกระดิ่งกันนะครับ อาจจะมีสูตรตายเยี่ยมเนี่ยนะพ่อแม่พี่น้องสูตรมัก ตาเยี่ยมตาเยี่ยม
เกี่ยวต้องทายมั้ง
เอ้ย วางเลยครับ ครับ ปิดฝาหมอแล้ว ปิดฝาหมอนะครับสายแดกก็เป็นสายเรือ ปิดได้เนี่ยครับ พอ
อ้าวเบิ่งพ่อพี่น้องเอ้ยสุกแล้วโอ้โห เป็นได ไก่นึ่งสมุนไพร สูตรสายแดงก็เป็นสายเลี่ยครับผมพี่น้อง ไปเบิ่งกันครับไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สายแดกว่าแม่นสายเรือนะครับ
ครับ
เสี่ยเอ็มมื้อนี้มีหยังมาแนะนำนี่
นี่เป็นเมนูหนึ่งไก่สมุนไพรครับ กับบ่มีอย่างหลายก็มีเครื่องมันก็มีเป็น
โอ้
ตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียมครับตำแล้วก็ใส่ปลาแดกจักหน่อยนึงครับเพื่อความนัว
บ่มีหมกเม็ดตาวันหรอติ
บ่มีครับบ่มีบ่มีตาหวาน
บ่ อันนี้แจ่วนะครับนี่แจ
นี่ครับ แจ่วครับแจ่ว
วตำแจ่วพริกสดครับนี่
ครับผม
เป็นตาแซ่บคักเลยว่าต่ออู้เราเฮ็ดเป็นตาแซ่บอยู่
ครับอันนี้น้ำซุปมันครับน้ำซุป
ฝีมือเสี่ยเอ็ม
เบิ่งพุ่นนะโอ้มันครับ
โอ้ไก่ไหม
มีอย่างหลายพักมีอย่างเนี้ย
มีบักแตงคือเก่าเหรอครับพ่อแม่พี่น้องแบบบ้านๆนี่นะครับ
มีผักแตง บอกแบบสะระแหน่ ต้นหอมผักซี่ครับผมมื้อนี้ผักมีอย่างหลาย
โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเบิ่งได้เถอะ โอ้เราเฮ็ดเป็นตาแซ่บอยู่เดี๋ยว
โอ้เบิ่งครับพุ่นนะ
เราเฮ็ดเป็นตาแซ่บอยู่เดี๋ยว โอ้
สุดยอด
อันแรกว่าท่านกินหรอกพ่อแม่พี่น้องผมสดน้ำก่อนมาเถอะผม
เอาลองเบิ่ง
เราสิ หมกเม็ดผมว่าเถอะ อันนั้นพ่อแม่พี่น้องผมหยิบสดเลยเถอะ
ไหน
ความดังแสบปากแบบแมนอยู่
สุดยอดว่ะ
โอ้ย
นี่เนี่ยน่าแล้วนะเอาเลยครับพ่อพี่น้องมีอย่างไร สวัสดีครับเนาะ
เอาเลยครับมาพ่อแม่พี่น้องมา สีกเลยครับ
อีกเลย ข้าวเหนียวคือเก่าแล้วครับนี่
โอ้ โอ้ย
โอ้เปื่อยบ่
โอ้ฮอนโอ้ฮอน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 โอ้พ่อแม่พี่น้องฮอนฮอน
ว่าแล้วเนาะว่าจะขึ้นจากเตาไอ้ขึ้นหนึ่งแล้วไหม
โอ้ย บ่แซ่บบ่ โอ้
สุดยอดครับ
โอ้คำโปมเลยล่ะผมมาเพีย ผมใช้หนังก่อนมาแรกใช้หนังพ่อแม่พี่น้อง ใช้หนังครับ
นะ
แซ่บแซ่บพี่แซ่บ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 
ไปแน่นอนแล้วเนาะ
มา
ดูพี่น้องเอ้ยไปเปื่อยเลยปุ่นน่ะ
รักเป็นเชฟตัวนี้ไหม
มา
หาแดกดาบเงย
กินน้ำกันครับ
จังสีมันก็ต้องช่องเขามันก็ มีเชฟสองคนเหมือนตัวประเทศเนี่ยแม่นบ่
สุดยอด
คุณแล้วมันไปลักเฮ็ดอะลักซ่อมอะ นี่มัน เป็นมาตั้งแต่เกิดด้วยกัน
ไม่เป็นไรไม่ชอบ
บุ้ย หาแดกดาบ
ยอดครับยอด
แซ่บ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 ของเราอยู่อีดิพ่อแม่พี่น้อง หวานจ่วยเลย
มันหนักมึงดู
เฮ้ย
ในกลางครับ
ว่าอะไรพ่อแม่พี่น้อง
จำลงไปเลย
สไตล์เดิมล่ะ ตามลงไปเปรถ อุ้ยขาดสิวความแล้วเหรอ อ๋อ
โอ้คนไหนพี่น้องเอ้ยไปเปื่อย
จับ จับจับจับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยนะครับ
ครับผม
เป็นกำลังใจ
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนที่ไม่ได้พลาดคลิปต่อไปครับ
แมนแมนนะ
ครับผม
พวกเจ้าจะได้
มามวนมาแสบน้ำกันครับ
มันมวนกันครับแซ่บๆตามภาษาสายแดกครับ
ครับผม
เฮ็ดแบบ บ้านๆเฮาเนาะแต่ว่าขาดอย่างเดียวคือเป็นแบบบ้านเฮาเนาะยังว่าล่ะพวกผมอยู่ในกรุงเทพเนาะครับก็
ครับใกล้แบบบ้านๆเลย นะครับบรรยากาศ
เฮ็ดกินแบบ คือยังมันอย่างเดียวคือมันบ่แม่นบ้านนอกบ้านเฮาเนาะ
ครับ
แต่ว่าก็อยู่ในกรุงเทพพยายามซื้อว่าการเฮ็ดในกรุงเทพก็ เฮ็ดกินได้เนาะแบบนี้เนาะ
ครับ
แซ่บ โอ้แซ่บอยู่แซ่บอยู่ โอ้ยแม่นบ่บ่หมกเม็ดตาข่อยคือหวานแต่ครับ
บ่
แม่นบ่ เฮาช่องเฮาบ่มีสายเขียวแม่นบ่
มันมีสายเขียว
มีดิมีไหม
มีสายเลี่ยครับมีสายเลี่ย
มีสายเลี้ยวบ่
เลี่ยครับเลี่ยอย่างเดียว
เลี้ยให้ล่มก้มลงไปเลี้ยผมแม่น้อง แจ๋ว บ่เว้าหลาย เดี๋ยวสิบ่อิ่ม สิบ่ทัน สิบ่ทัน สิใหญ่บ่ทันเสี่ยเอ็มมาซะ ผมต้องเฝ้ากินแล้ว
โอ้เปื่อยดีทำไมไม่น้องเลย มันเป็นสะโพกครับสะโพกกับแซ่บเพื่อน เปื่อย เปื่อย
เจ้านี่สรรหาแต่แนวแซ่บๆเนาะ
ครับ
ถ้าช่องเขา เปิดไปหลายๆเดือนนี่ สิบ่กลมทำถังน้ำมันติ <laughs> ขออนุญาต พูดภาษาไทยนะครับ บางทีอาจจะไม่แข็งแรง ก็ขอโทษขออภัยอุ้ย ใส่เอฟเฟกต์เข้าไปเรื่องนั้นนะ <laughs> ขอโทษนะพ่อแม่พี่น้อง
เสียบหลายไปเลยน้องเอ้ยเหียปากเลย
อันนี้เป็นเมนูนึ่งไก่สมุนไพรนะครับ
ครับ
สูตรเสี่ยเอ็มเป็นคน
สุดสายแดกครับสุดสายแดกก็เป็นสายเลีย
ทำให้ ให้กินครับแซ่บๆนำกันครับ ไก่นึ่งสมุนไพรอย่างนี้ครับทำกินเองได้
ครับ
เมนูก็มีใส่อะไรมั่ง เสี่ยเอ็มก็เขาก็บอกไปแล้วใช่ไหม
ครับผมมีอย่างหลายครับเครื่อง
มีอย่างไร
บ้านๆเฮา
แซ่บเฮ็ดแต่ว่าแซ่บแซ่บของเราอยู่ครับ ไปกินกันได้นะครับ แซ่บ
มาเลยไปน้องเอ้ยแซ่บน้ำกัน
นับกับมาพองานร่างเลยเจอกันครับแซ่บๆห่วย บอกหลายใหญ่ห้างนะครับ
ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่
เฮ้ย
เดินทางไป
ทางเรามาไหนปะ
นะครับวันนี้
เอาไหม
มา
เฉาก๊วย
พี่จะบนท่านแล้วล่ะ
โอ้
ของเรานะครับ
พี่จะไปเร็วแท้
ก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับ
ฮ้อนๆทั้งทีไหม
วางสิกันแล้ว
อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับ
ใส่เข้าไป อ๋อคือสิเย็นแซ่บโอ้เดี๋ยวว่าเนาะชาวของเราไหม
สำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ
แมนแมน
ลองมาแวะชิม
โอ้มา
ไปแล้วเบิ้งรั่วเบิ้งรั่วไปยัง
นะครับเฉาก๊วยชากัง
ลองดู เออ
ของเรานะครับ
โอ้ยประทันละขี่รถเลี้ยวปันจรวดเนาะมาขายหาที่
นะครับเป็น
แต่ยังขายแบบนี้ไหม
จีนนะครับที่นำเข้าจาก ประเทศจีน
โอ้ นี่ยังวะมาแป๊บเดียวก็ไปเลยนี่แม่โอ้
เอาแลนเร็วโพด มันสื่ออยู่
ยังว่าล่ะมัน
น้อยน้องแก้
ช่วงนี้ก็อากาศร้อนพร้อมเนาะอากาศร้อน
ฮ้อนในเมียนหนามันหนาฮ้อน
หนาวร้อน แซ่บดีว่ะ แซ่บแซ่บ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง
ครับผมกด subscribe นะครับ
ซับตะไคร้ ให้เป็นกำลังใจครับ
ครับ ไปกดติดตามแล้ว ตามสีนะครับ
3-4 เจมนะแบบนี้เด้อ บ่เว้าหลายดอกบ่เว้าหลายดอกครับสายแดกมันสายเลียเบ่าหลายกล้วยถลอกครับ
สุดยอด
โอ้
แซ่บ มันดีครับ
สูตรตาหวานพ่อแม่น้อง เป็นง่วงนอนหรือมัน
เบิ่งดูนะโอ้
ว่าโอ้
เปื่อยๆไปพี่น้องเอ้ย ฉีกรถครับนี่
ขออนุญาตเด้อ
เอารถ
หักเลยอะโป๊ะพ่อแม่น้องหักโป๊ะเลย ฉีดเลยซาเอาเลยตรวจโอ้โหเจ๋เมย แซ่บเดี๋ยวเจ้าใส่ยังวะก็แซ่บเดี๋ยววะ
แพ็กใจครับ
เบ้ยนี่แน่ ท่านแน่
ยอด
แซ่บแซ่บแซ่บของเรา
ทำได้
ถ้าว่าบ่ได้หมกเม็ด ข่อยคือสาน้ำเอาสาน้ำเอาเด้อนี่แม่
ลายน้ำเนี่ยมันแซ่บ
แซ่บแซ่บเลยอะแซ่บของเรา อันนี้บักพริกเด้บ่แม่นยอดซาเด้บ่แม่นน้องเบิ่งดีๆนะ
เป็นได้
ครับ ตาหวานแล้วครับ แล้วมันหิวนอนมั้ง
ในการครับ
ครับอยู่ดิ
เมนูนี่ ให้กินได้นะครับพ่อแม่พี่น้อง
ให้กินแซ่บๆครับให้กินแซ่บๆเลย บ่บอกอะไรหรอกเบิ่งการกินเอาพ่อแม่พี่น้องบ่ได้บอกหลายเลยว่าแซ่บบ่แซ่บ ทำกลมเลยว่ะ แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บ มันยัง ไม้มิ้นติ
ฮะ
ผักไม้มิ้นติ
สารแหน่
บ่ หูตัวเลยพ่อแม่อ่ะ หมุนกลางเลยครับ กินได้หมดล่ะ
ยอดอาการ ยอดพ่อแม่พี่น้อง
ผักพวกนี้พวกเจ้ากับปลูกกินในครัวเรือนเลยนะครับ เห็นปะ นี่ขี้ดินขี้ดอนเกิด ใส่เข้าไปเราปลูกกินได้เนาะ
ครับ
เป็นเศรษฐกิจพอเพียงอีกแบบหนึ่งเนี่ยพ่อแม่พี่น้องปลอดสารพิษพวกเจ้ากินปลูกกินเองพวกเจ้าไม่ ได้ใส่ยาพวกเจ้า ร่างกายพวกเจ้าก็ดีได้ปลูกกินเอง ผมแนะนำแต่ว่าผมก็ปลูกไว้เยอะดอกอยู่หน้าบ้าน ปลูกมันละนิดละน้อยตามภาษาผมปะ ขี้ข้านผมก็บ่ปลูกมันผมก็ไปปลูก
เบอร์
โอ้ย คือแซ่บตัว
นะพี่น้องเอ้ยสุดยอดอยู่แล้ว เอาอย่างเด้อพี่น้อง ยกแผ่นไปเลย
เสียเนาะ
สุดยอด
กินคือเสียได้บ่แม่นกินคือหมา <laughs> สัตว์ของเสือกินคือเสือครับ
นะ
แซ่บบ่แซ่บได้แห่งกระดูกแล้วดีตัวบ่เลียขาดไปสายเลีย
แล้วนี่ก็เป็น EP ที่ 7นะครับเนาะ ครับผม
แมน EP ที่7นะครับ
ครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ครับเป็นกำลังใจให้นะ
คือบักกระดิ่งหั่นนะครับ
ครับผมจะได้บ่พลาด
อิหยังก็เขาว่าอิหยังก็
คลิปต่อไปครับ
กดบักซับตะไคร้ดิพวกเจ้าจะได้เบิ่งคลิปใหม่ๆจากช่องสายแดกว่ามันสายเลียนะครับ
แมน ครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์
นะ เสียเวียดนามมัน
กด ติดตามกดยังไงครับ ผม จะได้มีกำลังใจเฮ็ดให้
ครับผม
ผมมีกำลังใจเฮ็ดให้ผมก็อยากมีกำลังใจเฮ็ดให้เจ้าคือกันครับ
ครับ
โอเค
สำหรับคลิปนี้ก็
ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้
ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผม
ครับ ครับขอบคุณครับ
ว่าจะได้บ่สุภาพกะ
บ๊ายบาย
ครับผม
รักษา สุขภาพนะครับโควิดใส่แมส เจลล้างมือนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับผม <laughs> ว่าจะได้บ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยด้วยครับผม
บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ